ผู้หญิงที่มีจิตใจลึกซึ้งเปลี่ยนเป็นชุดเปิดเอวอยากให้เธออับอายต่อหน้าทุกคนทำให้ประธานโกรธเพื่อจะได้มีโอกาสขึ้นมาหลังเห็นชุดที่ผู้หญิงใส่ประธานโกรธจัดผู้หญิงที่มีจิตใจลึกซึ้งแสร้งทำเป็นใจดีนำผู้หญิงไปที่เก้าอี้ที่ถูกทำให้เสียในวินาทีถัดมาเก้าอี้ก็พังลงทันทีแขกทั้งงานต่างหัวเราะเยาะผู้หญิงประธานเห็นเหตุการณ์นั้นโกรธจัดสั่งให้คนพาผู้หญิงกลับไปไม่อนุญาตให้เธอออกไปอีกแต่ใครจะรู้ผู้หญิงที่มีจิตใจลึกซึ้งกลับยังต้องการชีวิตของผู้หญิงเธอได้ซื้อใจคนใช้ในบ้านใส่สารลงในอาหารฟื้นฟูของผู้หญิงในขณะที่ผู้หญิงที่มีจิตใจลึกซึ้งคิดว่าผู้หญิงได้ตายไปแล้วผู้หญิงกลับลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันทุกคนไม่รู้วิญญาณของผู้หญิงได้กลายเป็นเมื่อพันปีก่อนราชินีที่เป็นที่โปรดปรานในหกพระราชวังข้าจึงไม่มีสามยังมาอยู่ในโลกที่แตกต่างนี้เจ้าของร่างนี้ดูเหมือนว่าจะเชื่อใจผู้ชายผิดอีกด้วยเพิ่งถูกคนทำร้ายเมื่อข้าพเจ้ามาที่นี่ข้าจะช่วยให้เจ้าสบายใจ เจ้าคือคนหรือผี ข้าทาสที่กล้าหาญและซับซ้อนเจอข้าพเจ้ายังไม่รีบไหว้หรือมือของเธอมือมีอุณหภูมิเธอยังมีชีวิตอยู่ดีจริงๆเจ้าชิงเอี้ยนที่นี่ทำเป็นลึกลับใช่ไหมยังจะพูดว่าข้าพเจ้าไม่ใช่ข้าพเจ้าอีกเพิ่งทำให้เจ้าหัวฟาดเสียหายไปแล้วใช่ไหม เจ้าบ้าไปแล้วหรือกล้าตีข้าหรือเจ้ารู้ไหมว่าหน้าข้านี่มีค่ามากแค่ไหนฮึแค่ข้าทาสครึ่งเดียวจะมีค่ามากแค่ไหนเจ คนมา ท่านผู้หญิงปากของเจ้านี่ทำไมถึงเลือดไหลหรือว่าเป็นเจ้าตัวน้อยนี่เธอแกล้งเจ้าซ้ำอีกแล้วใครกำลังแกล้งใครกันเอาสิ่งที่ไม่สมควรนี้ลากออกไปตบปาก20ดีเลยคุณผู้ชายที่ถูกป้าเวิร์นล่อลวงสมควรโดนตีจริงๆเจหยุดเถอะผู้หญิงเลวห้ามเจ้าแกล้งป้าเวิร์น หยุดเถอะห้ามแกล้งป้าทำไมคุณถึงใจร้ายขนาดนี้ก็เพราะป้าเวิร์นสวยกว่าคุณมีบุคลิกดีกว่าคุณคุณถึงต้องทำร้ายเธอชัดเจนว่าคุณเองทั้งขี้เหร่และสกปรกคนที่ควรออกไปคือคุณพี่สาวเด็กๆยังเล็กอยู่ไม่มีการปิดบังคุณอย่าโทษพวกเขานะถ้าคุณอยากทำร้ายป้าเวิร์นเว้นแต่คุณจะตีฉันก่อนฉันจะตีคุณข้ากำลังจะลงมือเจ้าชิงเอี้ยนเขาคือลูกชายแท้ๆของคุณแท้จริงยังไม่เข้าใจกฎเกณฑ์อีกในฐานะแม่ย่อมต้องสอนให้ดีคุณตีเขาก็ไม่สามารถตีฉันได้แล้วฮึสบายใจเถอะแม่หลี่เอาอาวุธมาครับจับเธอไว้ให้ฉันสั่งให้คุณเชื่อฟัง พวกคุณทำอะไรอยู่พ่อผู้หญิงใจร้ายคนนี้บ้าไปแล้วเธอต้องการฆ่าป้าเวิร์นยังตีพวกเราอีกพี่หมิงชวนฉันรู้ว่าพี่สาวโกรธฉันอยู่เธอตีฉันไปไม่กี่ทีถ้าจะให้หายโกรธก็พอแต่เธอกลับลงมือกับเด็กๆเจ้าชิงเอี้ยนอธิบายให้ฉันฟังหน้าตากับรูปร่างก็พอใช้ได้เสียดายที่ตาไม่ดีตัวเล็กขนาดนี้ยังจัดการในบ้านไม่ได้เลยแบบนี้ไม่สามารถขึ้นมาได้นางสนมที่อยู่ในที่สาธารณะต้องไม่ให้เธอไม่รู้ต้องไม่ให้พระชายาไม่รู้ลูกชายลูกสาวในบ้านคุณพูดเหลวไหลอะไรนะฉันพูดไปกี่ครั้งแล้วป้าเวิร์นเคยช่วยชีวิตฉันไม่มีความสัมพันธ์แบบที่คุณพูดนั่นคือยังไม่ได้พาเข้าบ้านนางสนมคนหนึ่งกล้าขึ้นมาที่นี่ได้ยังไงต้องสั่งสอนให้ดีคุณพูดอะไรอยู่ใครคือนางสนม เจ้าชิงเอี้ยนคุณน่ะโกรธอยู่ในใจสามารถมาที่ฉันได้ไม่มีความจำเป็นต้องดูถูกคนอื่น คุณหยุดพูดคุณบ้าไปแล้วฉันยังมีเรื่องบ้าที่สุดอีก คุณหวังพาเธอไปส่งให้ฉันบ้านเก่าในชนบทคิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะคิดทบทวนให้ชัดเจนอย่ามาหาฉันใช่ คุณนายเชิญเถอะ คุณนาย ที่นี่จะอยู่ได้ยังไง ถ้าไม่อย่างนั้น คุณควรไปขอร้องคุณผู้ชาย ขอความเห็นใจเถอะ คุณเฟยพูดแล้ว คุณยังคิดทบทวนไม่เสร็จ ห้ามออกจากที่นี่ และให้เราทำบริการท่านอย่างดี เขาเฟยหมิงชวน จะมีเวลาที่ต้องการฉัน นี่ใคร ทำไมฉันถึงอ้วนขนาดนี้ ข้าวนี่ใครทำ คุณผู้หญิง คุณผู้ชายให้คุณอยู่ที่นี่ แต่ต้องมีการสะท้อน ไม่มีสิทธิ์เลือกมากมาย นี่คือความหมายของคุณ ถูกต้อง คุณควรสะท้อน มีทัศนคติในการสะท้อน คุณทำให้คุณผู้ชายโกรธขนาดนั้น ก็สมควรที่จะกินแค่นี้ คุณกล้าตีฉันเหรอ คุณไม่มีระเบียบเลยเหรอ ระเบียบ เมื่อวานคุณทำร้ายข้าอย่างลับๆ วันนี้ก็พูดจาไม่ดีต่อข้า พูดจาไม่สุภาพ ตามระเบียบคุณควรถูกตีด้วยไม้ ป้าหลี่ คุณจะทำอะไร ถ้าคุณทำแบบนี้อีก ฉันจะบอกคุณผู้ชายแล้วนะ ก็ไปบอกเขาเถอะ คุณดูว่าเขาเข้าข้าง ฉันที่เป็นภรรยาทางการของเขา หรือเข้าข้างคุณที่เป็นสุนัขรับใช้ของนอก ไม่อย่างนั้นสามารถไปแจ้งทางการได้ ให้ทางการตรวจสอบให้ดี พวกคุณเมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าของบ้าน คุณผู้หญิง ฉันผิดแล้ว ฉันผิดแล้ว คุณปล่อยฉันเถอะ เสร็จแล้ว ดึงออกไป คือคุณนาย ไป สำหรับคุณ คุณนาย ที่ของเรา มีสิทธิ์ในการรับใช้ข้า ทุกคนต้องถูกทำให้ไร้พลัง ไม่ อย่าเลย คุณนาย ข้าพร้อมที่จะทำงานหนัก จะไปถึงไหนก็ยอม เรื่องสกปรกในวัง ข้าเห็นมามากแล้ว วิธีการของพวกคุณ หลังจากนี้ให้ใช้กับข้าน้อยๆลง ไม่เช่นนั้นจะมีผลร้าย คุณควรจะเข้าใจ ฟังเข้าใจไหม เข้าใจแล้ว แต่ข้ามักจะให้รางวัลและลงโทษอย่างชัดเจน ลีมานดา อยู่ ไปเอาสิ่งที่ให้คุณ เอาสิ่งที่เปลี่ยนมา ถ้าให้ข้ารับใช้ให้มีความสุข จะมีรางวัล คุณนายข้าทำการนวดได้ คุณนายข้าชำนาญการดูแลผิว คุณนาย บรรพบุรุษของข้าเป็นเชฟในราชสำนัก ลู่ชวนกวางตุ้งฝูเจี้ยน ซูเจ้อเจียงหวี รู้จักทั้ง8สไตล์อาหาร ข้ายังเคยขายของที่ถนนอาหาร เคยตั้งแผง ย่างเส้นเย็นและทอดไก่ เต้าหู้เหม็น ไก่กรอบ ฉันทำได้หมด ต่อไปจะอยู่ที่นี่ ทุกอย่างต้องทำตามกฎของฉัน ใช่ ชาน้ำของภรรยาประธานวันนี้ ต้องใช้หยดน้ำที่ฉันเก็บมา ภรรยาประธานต้องใช้ของฉันแน่ๆ สิ่งที่ฉันเก็บมานั้น เป็นของตีสอง หยดน้ำบนใบชะพลู ภรรยาประธานชอบกินที่สุด ฉันทำของว่างแล้ว บอกว่ามันสดใหม่ อาหารอีก36จานที่เหลือ พวกคุณห้ามประมาท ใช่ ลงมือทำกันเถอะ ห้ามให้ภรรยาประธาน กินผักที่มีสารเคมี ต้องกินอาหารออร์แกนิกธรรมชาติ ทำเถอะ ภรรยาประธาน เสียภรรยาประธาน สวัสดีครับข้าภรรยาประธาน โทรศัพท์ของภรรยาประธาน เจ้าชิงเอี้ยน เสี่ยวเป่าต้องการไม่กินข้าว และไม่ยอมนอน คุณรีบกลับมาดูแลเขาเถอะ คุณไม่สามารถปลอบเขาเองได้เหรอ เฟยหมิง เด็กยังไม่หย่านม คุณก็ยังไม่หย่านมเหรอ ฉันเป็นผู้ชาย ฉันจะดูแลเด็กได้ยังไง ฉันบอกคุณแล้วนะ พ่อจะกลับมาเดือนหน้า จะกลับมาแล้ว คุณอย่าทำเรื่องไร้สาระ ยิ่งไปกว่านั้นคุณคือแม่ของเด็ก ดูแลเด็ก มันเป็นความรับผิดชอบของคุณอยู่แล้ว ถ้าไม่รู้ก็ไปเรียน เฟยหมิงชวน คำสั่งที่ตัวเองออก อย่าให้ฉันดูถูกคุณนะ วางสายเถอะ เจ้าชิงเอี้ยน นึกไม่ถึง หัวหน้าครอบครัวออกนอกประเทศมา4 ปี กลับมาจริงๆ เฟยหัวหน้าครอบครัว แต่เป็นครอบครัวเฟย คนเดียวที่มีมาตรฐาน ฉันก็อยากจะเจอ สิ่งที่ฉันให้คุณเตรียมไว้ เสร็จเรียบร้อยหรือยัง ป้าหรือคุณอา หมิงชวนเขา ไม่ยอมอย่ามาตลอด แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ ยังไม่ใช่เพราะคุณปู่ เจ้าชิงเอี้ยน คุณปู่ที่น่ารักคนนั้น เคยช่วยเขาในสนามรบ ห้ามหมิงชวนอย่า ไม่อย่างนั้นนะ คุณเป็นของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ เป็นลูกสะใภ้แล้ว พี่สาวก็จริงๆเลย ตัวเองก็เป็นแบบนั้นแล้ว ยังจะติดอยู่ หมิงชวนพี่ชายไม่ปล่อย เธอจะไม่ดีใจนานหรอก คุณปู่ วันนี้จะกลับประเทศแล้ว แค่ดูจากรูปลักษณ์ของเธอ ไม่ช้าก็เร็ว ก็จะถูกคนรังเกียจ ถึงตอนนั้นนะ เธอก็แสดงออกให้ดีๆหน่อย ยังจะกังวลเรื่องแต่งงานไม่ได้อีกเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกคุณนี่จริงๆ ให้เกียรติคุณพ่อฉันหน่อยนะ นั่งนั่งนั่ง คุณปู่ คุณปู่ เด็กดี นั่งให้ดีนะ ทำไมมีแค่เธอคนเดียวล่ะ ชิงเอี้ยนล่ะ พ่อ อย่าพูดถึงเลย ชิงเอี้ยนผู้หญิงบ้าๆนั่น ที่บ้านก็ทำร้ายเด็ก แล้วยังด่าลูกสาวอีก ถ้าวันนี้พาเธอมาที่นี่ บ้านเฟยก็จะขายหน้ากันอีกแล้ว คุณลุง ฉันบอกเธอไปตั้งนานแล้ว เจ้าชิงเอี้ยน เป็นแค่เด็กบ้านนอก เด็กสาวจนๆ ไม่คู่ควรกับมิงชวนเลย โอ้ เธอไม่รู้หรอกนะ ตอนที่เธอไม่อยู่ที่บ้าน เธอไม่แม้แต่จะเสแสร้ง ลุง ท่านอย่าโกรธมากนะ พี่สาว ต้องไม่พอใจแน่ๆ พี่มิงชวน ตั้งใจทำตรงข้ามกับเขา ไม่อย่างนั้น จะทำกับตัวเองได้ยังไง ลูกแท้ๆ3 คน โหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ คุณปู่ อย่าให้คนนั้น ผู้หญิงสกปรกมาที่นี่ ฉันจะให้ป้าเวินมาที่นี่กับเรา น่ารักจริงๆ นั่นคือแม่แท้ๆของเธอ อย่าพูดเหลวไหล พ่อ ท่านไม่ควรโทษวนหวนเลย เจ้าชิงเอี้ยนไม่ได้ทำอะไรเลย ทำหน้าที่ของแม่ให้ครบถ้วน เธอทำผิด ฉันให้เธอกลับไปบ้านเก่าในชนบท อยู่สัก2-3 วัน เธอกลับดี ไม่ยอมกลับมา ถึงขั้นไม่สนใจลูกเลย อะไรนะ เธอไม่สนใจแม้แต่ลูก4 คน ไม่สนใจเลย ใช่ครับลุง ไม่รู้จริงๆว่าพี่สาวคิดยังไง คิดยังไง พ่อ คุณทำอะไรอยู่ ชิงเอี้ยน นั่นคือเด็กที่อ่อนโยนที่สุด เด็กที่ใส่ใจ ตอนนี้เธอไม่อยากดูแลลูกเลย นี่แสดงให้เห็นแน่นอน ว่าคุณทำให้เธอโกรธมาก บอกฉันมา คุณทำให้เธอโกรธได้ยังไง ฉันไปทำร้ายเธอได้ยังไง พ่อ ทำไมคุณถึงพูดแทนเธอตลอด ฉันไม่ได้พูดแทนเธอ หรือว่าจะพูดกับเด็กเลวอย่างคุณเหรอ ไม่รู้มาจากไหน มีผู้หญิงโผล่มา ในการใส่ร้ายภรรยาของคุณ ไม่กล้าพูดอะไรเลย แล้วยังบอกว่าไม่ได้กลั่นแกล้งเธอ ลุง ฉันคือเวินเหยียนนะ ตอนเด็กคุณยังอุ้มฉันอยู่เลย คุณจำไม่ได้เหรอ เด็กที่ฉันเคยอุ้ม มีมากมาย ฉันจะจำคุณได้อย่างไร อีกอย่าง ถึงแม้ว่าฉันจะรู้จักคุณ ก็อนุญาตให้คุณ พูดว่าฉันเป็นของตระกูลเฟย ไม่ใช่ลูกสะใภ้เหรอ พ่อ คุณช่วยพูดให้มีเหตุผลหน่อยได้ไหม ถ้าไม่ใช่เพราะเวินเหยียนอยู่ที่นั่น หน้าตาของตระกูลเฟย ยังไม่รู้ว่าจะถูกทำให้เป็นอย่างไร ใช่แล้วลุง คุณอาจไม่ทราบ งานเลี้ยงฉลองของกลุ่มครั้งก่อน พี่สาวก็เพราะว่าโกรธหมิงชวน ใส่ชุดแปลกๆตั้งใจ มาในชุดที่แปลกประหลาด ยังทำเก้าอี้พังอีก ทำให้หมิงชวนอับอายต่อหน้าคนอื่น ครั้งก่อนฉันก็เคยเห็น ถ้าไม่พูดว่าผู้หญิงอ้วนคนนั้นเป็นภรรยาประธานเฟย ฉันยังคิดว่าเป็นพี่เลี้ยงอยู่เลย ลุง ครั้งก่อน เด็กๆหลายคนทนไม่ไหว ช่วยพูดแทนฉัน เธอยังกล้าต่อว่า พวกเขาเริ่มลงมือกันแล้ว เกือบทำให้เด็กๆเหล่านี้ได้รับบาดเจ็บ คุณปู่ ผู้หญิงคนนั้นเมื่อครั้งก่อน เธอใช้ไม้ปัดฝุ่น ตีที่ก้นของฉัน ก้นของฉันบวมอยู่พักใหญ่ แม่ของคุณ เธอตีพวกคุณจริงๆหรือ คุณปู่ เธอไม่ใช่แม่ของฉัน แม่ของฉันไม่ทำแบบนั้น ทั้งน่าเกลียดและเลวร้าย เธอยังตีฉันอีก ให้เธอออกจากบ้านเรา ฉันจะให้ป้าเวิร์นมาเป็นแม่ของฉัน หมิงชวน เรียกเจ้าชิงเอี้ยนมาที่นี่ ฉันจะถามเธอตรงๆ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ต้องเห็นด้วยตาตนเอง ยังไงคุณก็ไม่เชื่อสิ่งที่พูด เมื่อคุณพบเธอ ถึงจะรู้ว่าเธอเป็นอย่างไร ไม่สามารถเข้าใจได้เลย ท่านเฟยมีคำสั่งอะไร ให้เจ้าชิงเอี้ยนมาที่งานเลี้ยงต้อนรับ คุณลุงต้องการพบเธอ อะไรนะ เจ้าชิงเอี้ยนหายไป น่าจะเป็นเพราะงานเลี้ยงฉลองครั้งก่อน พี่สาวน่าอายเกินไป ได้รับแรงกระตุ้น ครั้งนี้กลัวถูกคุณป้าตำหนิ เลยตั้งใจหลบซ่อน ไม่กล้าเจอคนแล้ว สิ่งที่ไม่สามารถนำเสนอได้ ตอนนี้รู้ว่าผิดแล้ว ตอนที่ทำผิดก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้หน้าด้านขนาดนี้นะ ลุง วันแห่งความสุข ท่านอย่าโกรธเพราะเรื่องเหล่านี้เลย ฉันได้ยินว่าท่านชอบเสมอ ชื่นชมการเต้นรำคลาสสิก ดังนั้นจึงเตรียมการเต้นรำไว้เป็นพิเศษ เป็นของขวัญต้อนรับท่านกลับประเทศ ท่านใจเย็นใจเย็นนะ ใช่ใช่ใช่เหยียนเหยียนเพื่อเตรียมการเต้นรำนี้นะ เท้าถูกถูจนแตกหลายครั้ง วันนี้แปลให้ทุกคนได้ชมอย่างเต็มที่ พระเจ้า ไม่ผิดหวังจริงๆ หัวหน้าการเต้นระดับโลก ช่างน่าทึ่งจริงๆ นี่เธอเต้นเป็น การเต้นบนกลองของจักรพรรดินีแห่งราชวงศ์เจ้า การเต้นที่ทำให้เมืองหลงไหล แต่สูญหายไปนาน นึกไม่ถึง ถูกคุณเวินทำซ้ำ ดี น่าทึ่งจริงๆ ดีมาก ดีจัง เต้นได้ดีจริงๆ คำพูดของเวินเหยียนก็แค่แสงเทียน ไม่กล้าเปรียบเทียบกับพระราชินีเจ้า เมื่อเปรียบเทียบกับแสงจันทร์ คุณเวินไม่เพียงแต่สวย แต่ยังเป็นคนที่ถ่อมตน ผู้หญิงคนนั้น การไม่กล้าออกมาก็เป็นเรื่องปกติ ถ้ามาก็จะอายคนอื่น ฉันได้ยินมาว่า ลูกสะใภ้ของบ้านเฟยทำแต่นั่งเฉยๆทั้งวัน อ้วนขึ้น200 ปอนด์ รู้แค่ว่า อยู่บ้านเลี้ยงเด็กทุกวัน เหมือนกับสถานการณ์วันนี้ ไม่กล้าแสดงตัว ก็เป็นเรื่องปกติ ของคุณเฟย งานเลี้ยงต้อนรับกลับบ้าน ต่างก็หลบเลี่ยงไม่มา ลูกสะใภ้ที่ไม่กตัญญูแบบนี้ จะเก็บไว้ทำไม รีบหย่าเถอะ ใช่แล้วคุณเฟย พวกคุณไม่สามารถเพราะความเมตตาที่เรียกว่าทำให้หมิงชวนเสียชีวิตไปทั้งชีวิต ท่านควรตัดสินใจโดยเร็ว ให้ทั้งสองคนหย่ากัน ป้าเวิร์น พ่อหย่าหรือเปล่า คุณก็จะสามารถเป็นแม่ของเรา เรื่องนี้ยังต้องดูความหมายของพ่อพวกคุณ หมิงชวน คุณไม่ใช่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เบื่อผู้หญิงคนนั้นแล้วหรือ รีบไปบอกคุณลุงให้ชัดเจน 3335 เอาผู้หญิงคนนั้นไล่ออกจากบ้านเฟย คุณลุง เธอเองก็รู้ว่าอาย ถึงกับไม่กล้ามาที่งานเลี้ยง ทำไมยังไปช่วยเธออยู่ มีแต่เราวนเหยียน แบบนี้ที่มีความรู้และมีเหตุผล นักเต้น4 คน ถึงจะคู่ควรกับหมิงชวนของเรา ใครพูดว่าข้าจะไม่กล้ามาที่นี่ ล้อเลียนเลียนแบบโดยไม่เข้าใจ ใครบอกว่าข้าไม่กล้ามา สวยจัง นี่ลูกสาวบ้านใครนะ ถึงจะมองไม่เห็นหน้า แต่บุคลิกดีเยี่ยม อาจจะเป็นของใคร คุณหนูจากตระกูลเฉิน ว้าว พี่สาวคนนี้หอมจัง ลูกสาวตระกูลผู้ดีอะไร ทำไมข้าถึงไม่เคยเห็น ที่นี่คือเลี้ยงต้อนรับของตระกูลเฟย ไม่ต้อนรับคนแปลกหน้า ดวงตาและคิ้วของเธอ ทำไมถึงรู้สึกคุ้นเคยขนาดนี้ ผลิตภัณฑ์ น้องน่ารักมาจากไหน ทำตัวเหลวไหลขนาดนี้ ป้าฝั่งสามีพูดกับเธออยู่นะ เธอเป็นคนใบ้หรือเปล่า หน้าตาดีมีประโยชน์อะไร ยังไงก็ไม่ใช่ ไม่มีมารยาทเลย เธอเป็นลูกสาวบ้านไหน ทำไมไม่พูด ยังมีผ้าบางปิดหน้าอยู่ ตอบคำพ่อ ผู้ใหญ่กำลังพูด ชิงเอี้ยนไม่กล้าพูดมาก เธอบอกว่าเธอเป็นใคร ทำไม เฟยหมิงชวน2 เดือนแล้วที่ไม่ได้เจอ แม้แต่ภรรยาหลักของตัวเองจำไม่ได้ว่าเป็นยังไง ที่แท้เธอทำงานใหญ่ขนาดนี้ ก็เพื่อดึงดูดหมิงชวนไง หมิงชวนเป็นผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าดี ผู้ชายที่ดี จะไม่มีทาง มองเธออีกสักตา ผู้ชายที่ดี ถ้าเขาเป็นผู้ชายที่ดีจริงๆ ก็จะไม่ปล่อยให้เธอเป็นชู้ มาพูดจาเหลวไหลที่นี่ เฟยหมิงชวนเธอเห็นชัดแล้วนะ ข้าเป็นใครกันแน่ เธอคือเจ้าชิงเอี้ยน เธอคือสะใภ้ของบ้านเฟย ไม่เหมือนที่ได้ยินมาเลย ที่พูดกันแบบนั้น แทบจะสวยกว่าดาราหนังอีก ใช่แล้ว ยืนอยู่กับเฟยเหมือนกัน แทบจะเป็นการสูงส่งของเฟยเลย เธอคือแม่ของฉัน เป็นไปไม่ได้ แม่ของฉันชัดเจนว่าอ้วน และก็สกปรก เธอชัดเจนว่าเป็นนางฟ้า เจ้าชิงเอี้ยนหนัก200 กว่าจีน อ้วนเป็นลูกบอลไปนานแล้ว จะเป็นไปได้ยังไง แบบนี้ที่เซ็กซี่หมิงชวน เธอดูให้ชัด เธอแน่นอนว่าเป็นพี่สาว นักแสดงที่เชิญมาหลอกลวงเธอ ก็เพื่อทำลาย งานเลี้ยงต้อนรับของลุง เฟยหมิงชวน ข้างในต้นขาของเธอ มีรอยตำหนิอยู่หนึ่งจุด เธอทุกคืน ต้องอาบน้ำ2 ครั้งก่อนนอน ในวันเข้าหอเธอทั้งหมด พอแล้ว คุณพ่อ เธอ ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นสะใภ้ของคุณจริงๆ เจ้าชิงเอี้ยน เจ้า เธอช่างเป็น เด็กคนนั้นของชิงเอี้ยน สะใภ้ไม่กตัญญู ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่ได้อยู่เคียงข้างท่านเพื่อทำหน้าที่กตัญญู กรุณาคุณพ่อดื่มชาจอกนี้ ให้อภัยสะใภ้ แทบจะเป็นเรื่องเหลวไหล หมิงชวน เธอดูสิ ลุงเป็นคนที่เข้าใจพี่สาวที่สุด เขาต้องเห็นแน่ๆ ผู้หญิงคนนี้เป็นการปลอมตัว พี่สาวก็จริงๆ ไม่กล้ามาที่นี่ก็ช่างเถอะ ยังต้องให้คนอื่นปลอมตัวเป็นเธออีก นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลเหรอ ช่างไร้ระเบียบจริงๆ หมิงชวน เธอปกติ ช่างตามใจเธอเกินไป เรื่องที่ไร้สาระแบบนี้ เธอยังทำได้เลย คุณพ่อก็พูดแล้ว เธอกำลังพูดเหลวไหล รีบเรียกเจ้าชิงเอี้ยนออกมา พูดว่าอะไร ข้าพูดถึงเธอ เหลวไหล คุณพ่อ ข้าเฒ่าชรา พวกเธอสี่คน ก่อนหน้านี้ ไม่ใช่พูดกันตลอดหรือ เจ้าชิงเอี้ยนทำเรื่องเหลวไหลใช่ไหม ตอนนี้ผอมจน เป็นแบบไหนแล้ว ก่อนที่ข้าจะไปต่างประเทศ นั่นชัดเจนว่าอ้วนกลม ต้องเป็นเพราะพวกเธอไม่ดีต่อเธอ ทำให้เธอเหนื่อยจนผอมแบบนี้ คุณพ่อ ท่านทำอะไรอยู่นี่ ท่านอย่าเพิ่งตีคุณพ่อเลย คุณพ่อทำงานทุกวัน ยากลำบากมาก อย่าตีเขา คุณแม่ขี้เกียจและชอบกินทุกวัน คุณแม่เป็นคนไม่ดี คนไม่ดี พวกเธอสามคนเป็นหมาป่าตาโต คุณแม่ทำเพื่อพวกเธอ ทำมามากมาย พวกเธอยังพูดว่า เธอขี้เกียจและชอบกิน เลี้ยงพวกเธอสามคน ยังไม่ดีเท่าเลี้ยงหมูย่าง ทุกคนรู้ดี พี่สาวเมื่อเดือนที่แล้ว ยังอ้วนจนทำให้เก้าอี้ นั่งพัง จะเป็นไปได้อย่างไร จะผอมแบบนี้ได้อย่างไร ข้าได้ยินว่า ช่วงนี้ในตลาด มียาผิดกฎหมายชนิดหนึ่ง ถ้ากินเข้าไป จะทำให้ผอมเร็วขึ้น พี่สาว เธอ ยานี้ถ้ากิน จะทำให้สูญเสียสติ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เวินเหยียน เรื่องใส่ร้ายคนโดยไม่มีหลักฐาน เธอทำได้คล่องมาก เธอจะบอกว่าฉันกินยา ยังจะดีกว่าถ้าบอกว่า ฉันไม่กินยาอีกแล้ว ยาที่เธอให้ฉัน ฉันไม่ชอบ งั้นคืนให้เธอดีกว่า พี่สาว ชัดเจนว่า เธอไม่ระมัดระวังตัวเอง ทำไมถึงไปหายาเพิ่มน้ำหนัก ข้ออ้างแบบนี้ ยังมาทำให้ฉันเสื่อมเสีย จริงเหรอ งั้นฉันก็ไม่ได้พูดอะไร ยานี้ทำอะไร เธอรู้ได้ยังไง มันสามารถเพิ่มน้ำหนักได้ ฉันแค่เดาไปเรื่อย หรือว่าเรื่องงานเลี้ยงครั้งที่แล้ว เป็นฉันที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับเธอ เจ้าชิงเอี้ยน เธอกำลังขู่ใครอยู่ เธอไม่มีหลักฐานเลย จะพูดได้ยังไง ว่าเป็นยาที่เวินเหยียนให้ ฉันไม่อนุญาตให้เธอรังแกป้าเวิน ถึงแม้ว่าเธอจะสวยกว่าอาเวิน สวยและมีเสน่ห์ แต่เธอไม่ดีต่อเรา เราไม่ต้องการเธอแบบนี้ ผู้หญิงเลวเป็นแม่ เจ้าเจี้ยนเจ้าชิงเอี้ยน เธอเห็นไหม คนที่เธอให้ความสำคัญ สุดท้าย ทุกคนจะอยู่ข้างฉัน พูดกับฉัน พี่สาว ฉันรู้ เธอโกรธฉันมาตลอด เธอสามารถตีฉันได้ หรือจะด่าฉันก็ได้ แต่เธอจะใส่ร้ายฉันได้อย่างไร เจ้าชิงเอี้ยน พูดต้องมีหลักฐาน ไอเด็กเลว คุณพ่อ เธอต้องการหลักฐานอะไรอีก เจ้าชิงเอี้ยนเป็นเด็กที่ดีมาก เธอจะหลอกลวงได้อย่างไร เธอทำได้อย่างไร ที่จะผอมลง ห้ามพูดแล้วออกกำลังกาย อาหารต้องมีสารอาหารที่สมดุล สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ฉันทำเพื่อคุณพ่อ เซอร์ไพรส์ ฝึกเต้นมาเป็นเดือน เธอทำเพื่อฉันจริงๆ อุ๊ยเจ้าชิงเอี้ยน ช่างเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวจริงๆ ข้าเฒ่าชรา จริงๆแล้ว รู้สึกซาบซึ้งมาก เวินเหยียน เวินเหยียนทำเพื่อเธอ ฝึกมาหลายเดือน เต้นรำ เธอทำงานหนักนะ การเต้นนี้ใช้เงินเท่าไหร่ ให้รางวัลหน่อย เจ้าชิงเอี้ยน เตรียมให้คุณพ่อแล้ว นี่คือการเต้นรำอะไร แน่นอนว่า การเต้นรำบนกลอง ช่างเป็นคนที่ไม่อายเลยที่เลียนแบบ คนที่ชื่อเวินเหยียน แต่เป็นนักเต้นระดับโลก อย่าคิดว่าเพราะคุณพ่อชอบคุณ ก็ไม่รู้จักตัวเอง น้ำหนักเท่าไหร่ พี่สาว เรื่องเต้นรำแบบนี้ ต้องฝึกตั้งแต่เด็ก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการเต้นรำบนกลอง นอกจากราชินีเจ้าที่สร้างมันขึ้นมา ฉันไม่เชื่อ จะมีใครเต้นได้ดีกว่าฉัน การเต้นรำบนกลองที่ราชินีเจ้าพูดถึง เบาเหมือนนกนางแอ่น นุ่มนวลแต่ก็มีความแข็งแกร่ง การเคลื่อนไหวและจังหวะกลองผสมผสานกัน คุณแค่เรียนรู้พื้นฐานเท่านั้น จะกล้าพูดได้อย่างไร ว่าตัวเองเต้นการเต้นรำบนกลองได้ อย่าทำตัวหยิ่งเลย คุณยังคิดว่าคุณเต้นดีกว่าเวินเหยียนเหรอ รอเดี๋ยวจะอาย แต่จะทำให้เราสูญเสียหน้าตาของตระกูลเฟย นำการเต้นของฉันไปเปรียบเทียบกับคนแบบนี้ มาพูดถึงกันได้อย่างไร ช่างเป็นความอัปยศจริงๆ คุณ ภรรยาของบริษัทเฟย ถึงจะดูดีขึ้นแล้ว เสียดายที่ยังไม่สามารถขึ้นเวทีได้ พูดคำแบบนี้ออกมาได้ยังไง แล้วไงล่ะ แผ่นดินเปลี่ยนได้ง่าย นิสัยดั้งเดิมเปลี่ยนยาก เพื่อแย่งชิงความสนใจ แม้แต่เรื่องโกหกที่ใหญ่โตแบบนี้ ก็ยังกล้าพูดออกมา ยังไม่คิดเลย จะจบลงยังไงในอีกสักครู่ พอแล้ว เธอเป็นแค่แม่บ้าน จะเข้าใจเรื่องเต้นรำอะไร รีบไปขอโทษคุณพ่อ ช่างเธอหมิงชวน พี่สาว เธอพยายามอย่างมากเพื่อให้เธอชอบ ก็ไม่ยอมแพ้ ถูกคนอื่นแย่งความสนใจ พี่สาว เธอไม่สามารถเต้นได้ อย่าฝืนเลย เดี๋ยวจะทำให้คุณลุงไม่พอใจ ไม่พอใจแล้ว ใครบอก นั่นคือของขวัญที่ชิงเอี้ยนเตรียมให้ฉัน ของขวัญ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ข้าเฒ่าชราก็ชอบ วันนี้มีแขกมามากมาย เธอไม่สามารถปล่อยให้เธอทำเรื่องเหลวไหลได้ หมิงชวน ถ้าพี่สาวอยากเต้นขนาดนี้ งั้นก็ปล่อยให้เธอเถอะ ให้เธอแสดงตัวเองหน่อยเถอะ พร้อมแล้วจะเป็นยังไง ก็ยังไม่มีสมองอยู่ดี รอรับความอับอายได้เลย ดูการเคลื่อนไหวของภรรยาบริษัทเฟย มีท่าทางที่เหมือนจริง ไม่เหมือนทำแบบมั่วๆ สวยเกินไป ข้ารู้สึกว่าเธอทั้งตัวกำลังเปล่งประกาย เธอเรียนรู้เมื่อไหร่ที่จะเต้นรำ อุ๊ย พี่สาว ถ้าไม่เต้นก็พูดตรงๆสิ ทำไมต้องฝืนทำให้ดูเก่ง ตอนนี้กำลังขึ้น มีคนมากมายกำลังมองอยู่ ก็ไม่ดีที่จะลงจากเวทีนะ ข้ายังคิดว่า เธอเรียนรู้การเต้นจริงๆ ไม่คิดเลยว่า จะทำได้แค่สองท่านี้เพื่อหลอกคน นึกไม่ถึงเลย เป็นแค่หมอนปักลาย ถ้าพูดถึงการเต้น ก็ต้องเป็นคุณหนูเวิร์นมืออาชีพ ช่างน่าอายจริงๆ ครอบครัวเฟยของเราจะเป็นไปได้อย่างไร ที่จะแต่งงานกับลูกสะใภ้แบบนี้ เจ้าชิงเอี้ยน ไม่เต้นก็ไม่เป็นไรนะ ความกตัญญูของเจ้า คุณพ่อรับไว้แล้วนะ รองเท้าทำการเต้นสมัยใหม่ ช่างทำให้ไม่คุ้นเคยจริงๆ เจ้าชิงเอี้ยน เจ้าก็ไม่สามารถเต้นได้เลย เสียหน้าครั้งเดียวยังไม่พอหรือ รีบลงมาเถอะ สวยเกินไป ข้ารู้สึกว่า ข้ากำลังดูคนโบราณเต้นรำ ใช่แล้ว ชู อย่าพูด เสียงดังจนทำให้ข้ารำคาญ ดีที่สุดคือไม่ต้องหายใจเลย 4443 ดีจริงๆ เหมือนนางฟ้าลงมา ดี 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 น่าตื่นเต้นมาก ดี สวยมาก ดี เห็นแล้วใช่ไหม นี่คือลูกสะใภ้ของข้า ข้าเฒ่าชรานี่แหละ เห็นมาตั้งแต่เด็ก ลูกสะใภ้ที่แท้เต้นบนกลอง ต้องเต้นบนกลอง ดูแบบนี้ คุณหญิงเวิร์น การเต้นนั้นจริงๆแค่ผิวเผิน ภูมิใจอะไร แค่บังเอิญทายถูกเท่านั้น พวกเรายันเหยียน จะมีมากกว่านี้แน่นอน เมื่อข้ามมิติแล้ว ต้องปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่น ยังมีการแสดงอื่นอีกไหม ดี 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 เจ๋งมาก สวยมาก คุณพ่อ ขอโทษที่ทำให้ดูไม่ดี ดี นี่คือของที่ข้าเฒ่าได้รับ ของขวัญที่น่าสนใจที่สุดแล้ว อะไรทำให้ ผู้หญิงคนนั้นเจ้าชิงเอี้ยน จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะเต้น ตัวเอกของงานเลี้ยงนี้ ควรจะเป็นของข้า ว้าว ออก เมื่อไหร่ถึงเรียนรู้การเต้น ยังมีอีกหลายอย่างที่เจ้ายังไม่รู้ หมิงชวน เฟยหมิงชวน ภรรยาของท่านยอดเยี่ยมขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ก็ไม่แนะนำให้เรารู้จัก มาทำความรู้จักกันหน่อย ทำให้เราไม่รู้จักคนที่มีคุณค่า ยังจะไม่ให้เกียรติภรรยา ไม่สุภาพขนาดนี้ ภรรยา โอ้ไม่ คุณชิงเอียน ขอแค่ท่านยอมรับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้บริษัทเรา ความร่วมมือระหว่างบริษัทเราและบริษัทท่าน จะเพิ่มอีก500 ล้าน คุณเฟย ท่านไม่ใช่จะหย่ากับคุณชิงเอียนเหรอหย่าหรือ นี่คือการ์ดของลูกชายฉัน ด็อกเตอร์ที่กลับมาจากฮาร์วาร์ดรับรองเชื่อฟังและรักภรรยา ถึงตอนนั้นคุณชิงเอียน สามารถพิจารณาเป็นอันดับแรกได้ ลูกชายของฉัน ป้าฝั่งสามี โอเคโอเค พูดอะไรอยู่ ลูกสะใภ้ของบ้านเฟย ต้องเป็นคุณชิงเอี้ยนเท่านั้น ลูกสะใภ้ ฉันกลับประเทศครั้งนี้อย่างรีบเร่ง ไม่ได้เอาของขวัญมาฝาก นี่คือสิ่งที่ฉันซื้อระหว่างไปสำรวจที่ต่างประเทศ เมืองเพชรที่ซื้อมาแบบไม่ตั้งใจ เอาไปก่อนเถอะ ขอบคุณ นั่นคือ เหมืองเพชร500 ตันนะหมิงชวน หมิง พรุ่งนี้คุณพาเอี้ยนไป ที่ห้างสรรพสินค้า ดูว่าขาดอะไรแล้วซื้อ ถ้าเจ้าหนุ่มคนนี้ยังไม่เข้าใจ ลูกสะใภ้ของข้า ก็จะถูกพาไปแล้ว ไม่ต้องรอ สบายใจเถอะคุณพ่อ รับรองว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จ ไม่ได้ ถ้าทำแบบนี้ต่อไป หมิงชวนก็ยิ่งไม่สามารถหย่ากับเธอได้